มาแล้วนะครับ องค์พระนะครับองค์พระ องค์พระครับ ผ้าแดงนะครับแผ่นะครับ ของปีนี้นะครับที่ภูเขาทองนะครับ สวยงามมากครับ นะครับ สาธุชนนะครับ มากันนะครับด้วยความศรัทธานะครับ หลั่งไหลกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ครับ นะครับ สาธุชนนะครับจับมั่งจับมั่งจับมั่งขอจับหน่อยครับจับหน่อยนะครับจับหน่อยครับ
ขอให้พี่สุขภาพแข็ง้แรง
เอ ขอบคุณครับ ครับ เนี่ยครับความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ที่ประชาชนคนไทยนะครับ ศรัทธากันมานะครับ หลั่งไหลกันมานะครับไม่ขาดสายเลยนะครับเห็นไหมครับ นะฮะมากันเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยครับประเพณีวัฒนธรรมชาวพุทธนะครับ เพราะงั้นนะครับถ้าใครไปพูดบอกประเพณีวัฒนธรรมไม่จำเป็นต้องมี นะครับ จะอ้างแต่ว่าคำสอนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นการซ้อก่อนบ่อนทำลาย พระพุทธศาสนานะครับ ทำลายศรัทธาพุทธศาสนานะครับเพราะงั้นครับอย่าไปฟังพวกกระถงกระโถนนะฮะให้ฟัง ให้ดูประเพณีที่งดงามนะครับทำแล้วให้คนได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะฮะ นะครับเนี่ยฮะ ข้างบนนั้นเป็นภูเขาทองนะฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะเป็นภูเขาทองเห็นไหมครับ นะฮะเห็นไหมฮะ คนเข้ามาวัดนะครับด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ พาเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกเห็นไหมครับ ถามว่าปฏิพันธ์ปฏิบัติธรรมบางคนอ้างอยู่ที่บ้านอย่างเดียวก็ได้มันไม่เหมือนกันครับ นะครับ เพราะการมาวัดเนี่ย การพาครอบครัวมาวัดเนี่ย จิตใจของเด็กเยาวชนต่างๆเนี่ย เขาก็จะไม่ได้อยู่กับ เกมอย่างเดียว นะครับ อยู่กับสิ่งยั่วยุ นะครับ ที่มีมากมายนะฮะที่อยู่ทางโลกนะครับ แต่พอมาวัดมาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ มาอยู่ใน สิ่งแวดล้อมที่เป็นสัปปายะนะฮะ ก็จะเกิดประโยชน์มากมายเนี่ยครับเห็นไหมครับ นะฮะ ภาพสวยๆงามๆบรรยากาศร่มเย็นจิตใจที่มีความสุขนะฮะก็จะหาได้นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยยาวเลยฮะยาวเลยครับ นะครับ นะ ที่ผมเดินไป โอ้ยังยาวอีกฮะท่านผู้ชมครับ ยาวไปอีกเลยฮะ นะครับ ยาวไปอีกเลยนะครับ ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ เออนะฮะ เนี่ยครับยาวเลยฮะ นะครับ งานบุญงานกุศลนะครับ ยังไงก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่เกิดขึ้นกับผืนแผ่นดินไทยนะครับพระพุทธศาสนาเราจะกลับมาเจริญรุ่งเรืองนะครับคนไทยเราจะมีศีลมีธรรมมากขึ้นอีกครั้งนะครับก็ คลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่ นะครับ พาลูกพาหลานมาภูเขาทองได้นะครับ ข้างบนเนี่ย ตอนเดินขึ้นไปก็ มี บรรยากาศที่ อิ่มเอมไปด้วย ความสุขนะครับ มีธรรมะมีตีระฆังนะครับ
เลาะได้นะหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวคุณ
นะครับ
จะปาดให้จับ
ภาพสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับหาชมได้นะครับที่ภูเขาทองเท่านั้นนะครับ ส่วนที่อื่นๆวัดแต่ละที่ก็จะมีจุดเด่นจุด พิเศษในแต่ละวัดนะครับยังไงขอเชิญชวนครับ